ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูกระบะหล่อๆเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นวัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า นะ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ จะบอกว่าออกรถเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือกระบะนะคะ หรือว่า เอส ยู วี ใช้เงินออกรถเหมือนกันเลย คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบทุกอย่างนะคะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้าง อยากได้คันนี้นะคะ ไปไว้ใช้งานไปไว้หาเงินไหม ขับหล่อๆก็ได้นะคะ ISUZU D-MAX X-SERIES Cab นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า รถปี สองพันสิบหก นะคะ ที่ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ สี่หมื่น โลนะคะ มาพร้อมสเกิร์ตนะคะ และกระจังหน้านะคะ เท่ๆ เป็นเอกลักษณ์ของ X Series เลยนะคะ มีแถบตรงกลางให้นะคะ แถบเทาแดง รถสีดำนะคะ ได้โลโก้แดงด้วยนะคะ ไฟหน้า Daylight Projector ตัดหมอกให้ครบชุดค่ะ สวยจริงๆคันนี้ทุกคน และนี่คือด้านข้างนะคะ ก็ลงแม็กและก็ยางใหม่ไว้ให้แล้วด้วยนะคะ ชอบไหมลายนี้ ไม่ชอบลายนี้บอกเปลี่ยนลายได้นะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวปลายกระจกด้วยนะคะ เป็นตัว Space Cab นะคะ เดี๋ยวพลอยพาดูรอบคันนะ นี่นะคะ รถสวยๆเดิมๆเลยนะคะ คันนี้วิ่งน้อยนะคะ ไฮไลท์ของเขาวิ่งน้อยมากๆ ด้านหลังนะคะ มีแถบตรงกลางให้อีกนะคะ D-MAX X Series นะคะ Accessory แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ภายใน Max Liner ยังฉ่ำๆเลยนะคะ ตัวแคปจะดีตรงที่แบบเราได้พื้นที่กระบะนะคะ ได้จัดเต็มแบบนี้เลย มาเปิดดูกันนะคะ แคปเปิดได้ นี่นะคะ ให้ดูมุมนี้ ขึ้นลงได้สะดวกนะคะ ถ้าเป็นตัวเตี้ยนะทุกคน ภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำแดงนะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะตัว D-Max นะคะ ตรงรุ่นของเขาเลย อันนี้มาจากศูนย์นะ ยกทำความสะอาดดูดฝุ่นข้างล่างได้นะคะ เบาะก็เลื่อนปรับได้แบบนี้เลยนะคะ พนักพิงนะคะ ก็เป็นชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้นะคะ ตัว X Series นะคะ เดี๋ยวพอซูมเอาให้ดู นี่จะได้ชุดเบาะแบบนี้ นี่นะคะ เบาะดำแดงนะคะ ได้พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหุ้มหนังเลยนะคะ แล้วก็เย็บตะเข็บด้ายแดง ได้โลโก้แดงมาด้วยนะคะ คันนี้ก็เป็นรถที่ไมล์น้อยนะคะ วิ่งไป สี่หมื่น โล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะคะ เช็คระยะครั้งต่อไปที่ ห้าหมื่น โลได้เลย ตรงกลางคอนโซลนะคะ ได้คอนโซลเท่ๆนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัว X Series เลยนะคะ ใครรู้บอกพลอยได้ไหมว่าตรงเนี้ยเขาไว้ทำอะไรได้บ้าง ไว้เป็นเก๊ใส่ของใช่ไหม นะคะ เพิ่งเห็นเนี่ย สวยมากๆเลย นะคะ ที่คอนโซลนะคะ เสียบแผ่น ซี ดี ได้นะคะ เลน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ ปรับ volume นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ ปรับแรงลมอุณหภูมิทิศทางลมตรงนี้ได้นะคะ คันนี้ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับสบาย ไม่ใช่เกียร์ออโต้สิ เกียร์ธรรมดาทุกคนนะคะ ขับได้ดั่งใจนะคะ แบบนี้ให้เลยนะคะ เก๊ะด้านบนนะคะ มี power outlet ให้ด้วยค่ะ ด้านล่างมี book service มาให้นะคะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ คันนี้ก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงมาเลยนะ ใครที่ตามหากระบะนะคะ แคปนะคะ ไว้วิ่งงานไว้ทำมาหากินไว้หาเงินนะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ กล่องใส่แว่นด้านบนนะคะ นี่ไฟส่องสว่างม่านบังแดดมีกระจกในตัวแบบนี้ด้วยนะคะ ไฟกลางเก๋งก็มีด้วยนะ นี่เป็นไฟแต่งซิ่งด้วยล่ะนะคะ คันนี้ก็เดิมนะคะ ราคาเขาก็จะอยู่ที่ นี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้นะคะ สี่หกเก้า ก็ไม่ขาย เอาไป สี่สามเก้า ค่ะ นะคะสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้น D-MAX X-SERIES Cab นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไป สี่หมื่น โล สวยมากๆ เดินทางกันได้แบบ นั่งได้สบายนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แม็กสวยๆนะคะ ยางขอบ สิบแปด นะคะ ออกรถใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ อยากให้ไปส่งจังหวัดอะไร พิมพ์บอกด้านล่างได้นะคะ ติดต่อออกรถนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปนะคะ แนะนำได้นะคะ ปรึกษาได้ฟรีนะคะ อยากได้คันไหนว่ามาเลยนะคะ รถสวยๆมีให้นะคะ ที่นี่นะคะ ทุกวันเลยกดติดตามด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ